ข้อที่4โจทย์บอกว่านะจอมกู้ธนาคารนะคะไปซื้อบ้านเป็นเงินนะคะ1 ล้านบาทตรงนี้นักเรียนแก้ไขนิดนึงนะคะเพราะว่าโจทย์มันจะไม่ลงตัวนะคะมันจะหางวดไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนจาก1 ล้านเนี่ยนะคะเป็น1,200,000นะคะตรงนี้เปลี่ยนนะแก้ไขนะ เป็น1,200,000นะคะ แก้ไขเลยนะเอาลิควิดลบออกเลยก็ได้นะคะแล้วก็เขียนใหม่เป็น1,200,000 บาทนะคะธนาคารคิดดอกเบี้ย5% ต่อปีนะคะ ถ้าดอมขอส่งเงินเป็นระยะเวลา10 ปีโดยส่งเป็นรายเดือนเนี่ยอันนี้ใจดีบอกเลยว่าส่งรายเดือนนะคะเดือนแรกจอมจะต้องส่งเงินให้ธนาคารพร้อมดอกเบี้ยเป็นเงินเท่าไหร่และจะต้องส่งทั้งหมดกี่เดือนอันนี้ง่ายมากเลยคือไม่ต้องหาทุกงวด โอ้ครู10 ปีผมจะต้องหาทุกเดือนเลยเหรอนะคะเขาถามแค่เดือนแรกเพราะฉะนั้นหนูหาแค่เดือนแรกมันก็พอนะคะก่อนอื่นเลยหนูต้องหาอะไรคะจากที่มีความรู้มาแล้วหนูต้องหาอะไรก่อน มีใครตอบได้ไหม5 ล้านคะแนนเลยข้อนี้ จะต้องหาอะไรก่อนคะเราถึงจะไปต่อได้นักเรียน
ว่าต้องชำระงวดละเท่าไหร่คะ
เก่งมากค่ะเด็กหญิงอะไรลูก
ทิพรัตน์ค่ะ
เน่ที่พรัตน์คนเดิมคนนี้เก่งด้วย ตอบถูกตลอดเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยคือต้องรู้ก่อนว่าเราจะต้องส่งเดือนละกี่เอาไม่ใช่งวดละกี่บาทแต่ตอนนี้เรารู้ไหมว่ากี่งวดลูกรู้ไหมว่ากี่งวด เขาบอกมาว่า10 ปีอ่ะแต่10 ปีมันคือ10 งวดไหมอ่ะ
ไม่ครับ
ไม่ฮะไม่
ต้องผ่อนชำระ คำว่า10 ปีคือกี่งวดลูกคำว่า10 ปี เป็นเดือนอ่ะ
120งวด
เป็น 120 งวดเนาะเพราะว่ามันคือ120
หนึ่ง
เดือนนะคะ120 เดือนหรือ120 งวดก็ได้นะคะ แปลว่าหนูจะต้องส่ง120 งวดนะคะทีนี้เรารู้แล้วว่าอ๋อจะต้องส่ง120 งวด แต่ละงวดนะคะอย่างที่ทิพรัตน์บอกว่าต้องรู้ว่าแต่ละงวดเนี่ยต้องส่งเป็นเงินเท่าไหร่ทำยังไงคะถึงจะรู้ว่าแต่ละงวดส่งเป็นเงินเท่าไหร่
เอาเงินต้นหารจำนวนงวดค่ะ
ถูกต้องค่ะเอาเงินต้นค่ะหารด้วยจำนวนงวดค่ะก็จะรู้แล้วว่าอ๋อฉันจะต้องใช้หนี้งวดละกี่บาทนะคะเงินต้นเนี่ย หารนะคะ หารออกมาแล้วได้เท่าไหร่ลูก กี่บาทเดือนละกี่บาท แต่ละเดือนจะ
10,000 ค่ะ
แต่ละเดือนนะคะจะต้องจ่ายเงินต้นให้นะคะธนาคารเป็นเงินจำนวน 10,000 บาทนะคะนี่คือเงินต้นนะลูกเงินต้นเท่านั้นนะคะ ทีนี้เขาถามว่าเดือนแรกค่ะ จอมจะต้องจ่ายเงินให้ธนาคารพร้อมดอกเบี้ยเป็นเงินเท่าไหร่ ก็ไม่ยากค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่านะคะจอมนะคะ ชำระ เงินงวดแรกค่ะ เขาถามแค่เดือนแรกนะคะเพราะนั้นก็ไม่ต้องหาทุกเดือนนะลูกหาแค่เดือนแรกเท่านั้นจอมชำระเงินงวดแรกค่ะ สูตรการหาก็คือเอาเงินต้นนะคะเงินต้น บวกดอกเบี้ยค่ะบวกดอกเบี้ยทีนี้เงินต้นของเขานี่คือกี่บาทนะในข้อนี้ กี่บาทลูก
1,100,000 1,200,000
เงินต้นของจอมที่จะต้องจ่ายแต่ละเดือนคือกี่บาทนะคะ
แสนครับ
10,000 บาทถูกไหมนี่คือเงินต้นที่จอมต้องจ่ายแน่ๆนะคะแล้วก็รวมกับดอกเบี้ยของเดือนแรกนะคะซึ่งดอกเบี้ยของเดือนแรกเนี่ยต้องคำนึงนะว่าเดือนแรกคือเรายังไม่ได้จ่ายเงินต้นเลยเพราะฉะนั้นการคิดดอกเบี้ยนะคะสูตรการคิดดอกเบี้ยค่ะ คืออะไรนะ สูตรการคิดดอกเบี้ยคืออะไรนะบอกสูตรมาก่อนส
เงินต้นคูณอัตราดอก
ิ เงินต้นถูกไหมคะเงินต้น
เบี้ยคูณ เวลา
คูณกับ อะไรคะ
อัตราดอกเบี
อัตราดอก้เบี้ยซึ่งอัตราดอกเบี้ยในข้อนี้คือเท่าไหร่
ย
เท่าไหร่ลูก
5/100ค่ะ
ร้อยละ 5เนาะก็คือ5 ส่วน 100แล้วก็ สูตรว่าไงนะต้นคูณอัตราดอกเบี้ยแล้วก็คูณอะไรนะ
คูณระยะเวลา
ระยะเวลาซึ่งอันนี้เขาแบ่งจ่ายเป็นงวดแต่เขาบอกว่าร้อยละ 5ต่อปีเพราะฉะนั้น1งวดต้องเป็นยังไงคะต้องคูณอะไร
คูณ1/12 ค่ะ
ต้องคูณ1 ส่วน 12ค่ะเพราะว่า1ปีมี12เดือนนะคะต้องอย่างนี้นะเพราะเขาแบ่งจ่ายเป็นรายเดือนแต่อัตราร้อยละที่เขาให้มาคือต่อปีเพราะฉะนั้นหนูต้องหาร12นะคะหาร12ก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนให้เรียบร้อยนะคะก็เลยกลายเป็นคูณ1 ส่วน 12นั่นเองนะคะได้มาแล้วนะคะแปลว่า งวดแรกนะคะอันนี้ถามง่ายมากคือถามแค่งวดแรกเท่านั้นนะคะ งวดแรกค่ะจอมนะคะต้องจ่ายค่ะ จอมต้องจ่ายดังนี้ค่ะก็คือเงินต้น 10,000 บาทค่ะต้องจ่ายแน่นอน บวกกับเงินดอกเบี้ยค่ะเงินดอกเบี้ยเงินต้นของเราแรกเริ่มคือกี่บาทนะคะ เงินต้นของเราคือกี่บาทนะ
1,200,000 บาท
1,200,000 บาทนะคะนี่คือเงินต้นนำมาคิดดอกเบี้ยค่ะ นะคะ คูณอัตราดอกเบี้ยคือร้อยละ5ก็คือ5 ส่วนร้อยต่อปีคำว่าต่อปีก็คือ อันนี้เขาจ่ายเป็นรายเดือนก็ต้องแบ่งนะคะก็ต้องหาร12นะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนให้เรียบร้อยนะคะ จะได้เท่าไหร่คะ ตัดศูนย์ให้ก่อนเลย ชึบชึบ ชึบชึบนะคะชึบชึบ12นะคะตัด12 1เป็น12นะคะ10เอา12 1เป็น12 0อีก3ตัว แปลว่า ดอกเบี้ยเท่าไหร่เนี่ย
15,000ครับ
เงินต้น 10,000นะคะในวงเล็บคำนวณออกมาได้ 5,000 แปลว่าเดือนแรกนะคะจอมจะต้องจ่ายเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยเป็นเงินเท่าไหร่คะ
15,000ครับ
15,000ครับ
15,000 บาทค่ะต้องหาต่อไหมลูก ต้องหาต่อไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องแล้วเพราะเราได้คำตอบครบถ้วนแล้วนะคะคำถามที่1นะคะถามว่า เดือนแรกจอมจะต้องส่งเงินธนาคารเท่าไหร่นะคะเราก็เลย เราก็ตอบไปเลยว่า นะคะ เราก็ตอบไปเลยว่าเดือนแรกนะคะเดือนแรก นะคะจอมนะคะจ่ายเงินนะคะ ปากกา จอมนะคะจ่ายเงิน 15,000 บาทค่ะ อันนี้คือทั้งต้นนะคะและทั้งดอกด้วยนะ แล้วเขาถามต่ออีกหนึ่งคำถามว่า จะต้องจ่ายเป็นจำนวนนะคะเท่าไหร่แล้วกี่งวดนะคะ เนี่ยเขาถามต่อด้วยนะว่าและต้องส่งทั้งหมดกี่เดือนซึ่งอันเนี้ยเราตอบตั้งแต่บรรทัดแรกแล้วคือกี่เดือนคะถึงจะหมดเนี่ย กี่เดือนคะ ถึงจะใช้หนี้1,200,000 บาทหมด
120ครับ
120 เดือนค่ะเราก็ตอบไปเลยว่าต้องส่งนะคะ120 เดือนค่ะเพราะว่า10 ปีนะคะนี่ก็ตอบได้แล้ว2คำตอบค่ะ